ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันในป่าช่วงเที่ยงๆผมวันนี้ผมยังไม่ได้ไปหาเห็ดนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อวานนี้ผมไปเนาะผมไปตอนบ่ายครับ ปรากฏว่าเห็ดนี่ไม่ค่อยมีนะครับ ก็ได้เห็ดประมาณ สี่ห้า ดอกเนาะผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะผมจริงๆก็ถ่ายไว้แต่ว่าไม่ได้ตัดต่อลงนะครับ ก็มันได้น้อยเนาะก็ไม่ลงดีกว่านะครับ วันนี้ก็ช่วงเที่ยงเนาะผมก็เลยเข้ามาในป่านะเพื่อที่จะ เก็บผักน้ำนะผมนี่ผักน้ำก็มีให้เก็บเยอะเลยครับ ช่วงนี้ก็ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะผมนี่ผักน้ำมีขึ้นเต็มเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บผักน้ำผมเก็บผักน้ำแล้วก็จะดูในเรื่องของหน่อไม้เนาะเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูผักอย่างอื่นด้วย ถ้าเกิดว่ามีผักอย่างอื่นให้เก็บก็จะเดี๋ยวลองเก็บไปด้วยครับวันนี้มา เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บผักน้ำก่อนครับ นี่ครับผักหนามก็จะ เก็บเอายอดประมาณนี้ครับผมนี่ จะมียอดที่ นี่บางยอดที่มันขึ้นในน้ำนี่ยอดสวยๆครับ นี่ครับผม ผมเคยเอาไปผัดน้ำมันหอยกินก็อร่อยเหมือนกันนะครับผักหนามเนี่ย แต่ว่ามันอาจจะเหนียวเหนียวนิดนึงนะครับ ก็เป็นผักป่าที่สามารถกินได้นะผม ยอดสวยๆเยอะเลยครับ นี่ครับผมจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกินเฉยๆก็ได้นะครับ นี่มันเป็นผักที่ขึ้นตามธรรมชาติเนาะ มันจะขึ้นตามแหล่งที่มันชุ่มน้ำนะครับ นี่ครับผม เป็นผักป่าที่ไม่ต้องซื้อต้องหาครับ อ๋อไม่ต้องซื้อสิแต่ว่าต้องหาเนาะ <laughs> มา เดี๋ยวเก็บเพิ่มนะครับผมนี่ โอ้ผมเจอหน่อไม้นะครับ นี่นี่นี่ โอ้เดี๋ยวมาเอาครับผม นี่จุดนี้นอกจากจะมีผักหนามแล้วยังมีหน่อไม้นะครับ ก็สำหรับท่านที่เคยดูคลิปผมเนาะก็ ผมมาเอาหลายครั้งนะครับผม เดี๋ยวมาดูแถวๆนี้ครับ เดี๋ยวขอเก็บผักหนามไม่พอนะครับผมผมก็จะ เก็บให้ได้เตรียมถุงนะครับผม แล้วค่อยหาหน่อไม้นะครับ มาครับผมนี่ดอกหน่อไม้หน่อแรกนะครับผม นี่เสียมไม่มีเช่นเคยครับใช้มีดเลยครับผม นี่ ผมก็จะใส่ย่ามนะครับ นี่ผักน้ำก็ผมเอาแค่นี้พอแล้วนะครับผม นี่ก็เอาแค่พอกินนะครับ โอเคเดี๋ยวขอ มัดปากถุงไว้ก่อนครับผม หน่อนี้ยังเล็กอยู่นะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะยังไม่เอานะผม เอ มาเดี๋ยวมาดูกอนี้ดีกว่าครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ แล้วก็นี่นะครับผม สองหน่อนะมา โอ้ เสียดายผมไม่มีเสียมนะ ต้องใช้มีดนะผม โอ้โห นี่ผม สองหน่อครับสวยๆเลยนะ ไปเดี๋ยวไปกอใหม่ครับ <laughs> หน่อนี้ยังเล็กมากครับแต่ว่า เอาไปก่อนนะครับวันนี้ดีกว่าไม่ได้เนาะ นี่ครับผม ผมมาเจอเห็ดนะครับแต่ว่ารู้สึกว่า น่าจะเป็นเห็ดพิษนะผม นี่ แบบนี้เห็ดพิษแน่นอนครับผมไม่เอานะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกครับเวลาที่เข้าป่าเนี่ย เห็ดอันไหนที่เราไม่รู้จักนี่เราไม่เอานะครับผม ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ ไป อันนี้ผมว่ามันยังเล็กไปครับผม เดี๋ยวเก็บไว้นะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาเอานะครับหรือไม่ก็ เดี๋ยวทำให้มันโตแล้วให้ชาวบ้านเขาเอานะครับ นี่ เล็กเกินไปก็ไม่ดีครับเพราะว่าเวลาที่เราเอาไปแกะเนี่ยมันก็ได้เนื้อนิดเดียวนะผม นี่แถบนี้มีทั้งหน่อไม้มีทั้งผักหนามนะครับ กอนี้ไม่มีนะครับผม ไปจริงๆเราเดินไปตามเส้นนี้เนี่ยตาม ลำธารนะครับมันจะมีกอหน่อไม้เป็นกอใหญ่นะผมแต่ว่าผมคงไม่ได้ไปเอานะครับ เดี๋ยววันนี้เอาแค่ กอเล็กก็พอครับผม อืมผมเจอแล้วครับ นี่ มาหน่อเล็กนี่ครับผม หน่อเล็กพอกินอยู่ครับผม เดี๋ยวต้องล้างครับผมเพราะว่ามัน มีทรายเข้าไปนะครับในรองเท้าเนาะเดี๋ยวมันจะเดินลำบากนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงหน้าฝนครับรองเท้าผมก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นสตั๊ดดอยนะผมเพราะว่า มันเป็นรองเท้ารองเท้ายางนะผมก็เปียกน้ำก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่แล้วก็มันเกาะพื้นได้ดีนะครับ ไปโอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับผม ฝั่งนั้นรู้สึกจะเป็นเสียงชาวบ้านนะผมเขาน่าจะหาเห็ดนะครับ นี่ครับผม อันนี้คือต้นบุกนะครับ นี่ คือบางคนเนี่ยเขาจะเอาไปกินนะผมเขาจะตัดลำมันเนาะตัดลำมันไปกินนะครับ แต่ผมนี่ ยังไม่ชำนาญเนาะนี่ต้น อ่อนๆแบบนี้ครับ คือบางทีเนี่ยถ้าเราถ้าเราไม่ชำนาญเนาะเอาไปกินเนี่ยบางทีจะคันคอนะครับ นี่ต้นผิวเรียบๆแบบนี้ครับ ต้นบุกนะครับผม ต้นบุกก็คือ อ่าบุกที่เขาเอาไปใส่ในพวกเยลลี่ครับ หรือว่าเป็นพวกอาหารสุขภาพเนาะ ไป เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปป่าฝั่งโน้นครับทีนี้ นี่ผมต้นบุกนะ ผมเห็นเขาเอาไปกินอยู่ครับนี่ก็ เดี๋ยวผมจะลองเนาะลองเอาไป ทำกินดูแล้วกันครับ นี่เวลาตัดบุกนี่ต้องระวังนะเพราะว่า มันจะมีเป็นเหมือนน้ำยางนะครับซึ่งเวลาที่โดนอะไรเนี่ยมันคันนะผม นี่ส่วนยอดนี่ไม่เอานะครับ บางคนเขาบอกว่าที่มันเป็นใบนี่มันแก่แล้วนะครับ ก็ ไม่รู้เหมือนกันเนาะคือบางคนในส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไปต้มให้หมูนะครับ <laughs> ทางบ้านผมนะเพราะว่า เขาก็ไม่กล้ากินนะเพราะว่าบางทีคนเขาบอกว่ามันคันคอเนาะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับถ้าเกิดว่า คนที่ทำไม่เป็นนี่คันคอนะไอ้ตัวนี้นะครับผม โอ้มีเยอะเลยครับผม ไปครับผมทีนี้เดี๋ยว หาดูผักหวานแป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้มีหรือเปล่าโอ้ ไม่มียอดนะผม อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้นผักหวานเนี่ยมัน หมดฤดูของมันแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นี่ก็ งอกเอ่อโอ้ไม่ใช่ <laughs> ยอดจะไม่งอกแล้วนะผม ผมมาเจอเห็ดนะครับแต่ว่าเป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะ นี่ป่านี้ใบไม้ทับถมเยอะดีครับ แต่ว่าเห็ดนี่ไม่ค่อยเห็นนะ กิ่งไม้เพิ่งหักครับแสดงว่าชาวบ้านเนี่ย เพิ่งผ่านไปไม่นานนะผม ก็ถ้าเกิดว่ามีเห็ดเนี่ยชาวบ้านน่าจะเอาหมดแล้วนะครับ นี่ครับผักหวาน <laughs> นี่ มีแต่ยอดแบบนี้ครับมันไม่มียอดใหม่ละ ผมก็คงจะไม่ได้ ไปหาเพิ่มนะผมเพราะว่ามันไม่มียอดละ เนี่ยจริงๆด้านหน้านี่ก็มีครับต้นผักหวานเนาะ โอเคคงไม่ได้เข้าไปครับผมส่วนเห็ดก็ผมคิดว่าถ้าเกิดมันออกเนี่ย น่าจะไม่ทันชาวบ้านนะครับ นี่ทางนี้ชาวบ้านหาเยอะเหมือนกันเนาะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดู ธารน้ำตกดีกว่าก่อนกลับบ้านนะครับ ตรงฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวรถแล้วก็ ย่ามนะผมผมจะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่านี่ไม่ได้ไกลกันนะครับผม กับจุดที่ผมจะพามาดูเนาะจริงๆผมเคยพามาดูแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย มีน้ำหรือเปล่า น้ำไม่ค่อยมีนะผม นี่ถ้าเกิดว่าฝนตกเพิ่มเนี่ยน้ำจะเยอะนะครับ นี่เป็นธารน้ำนะผมในช่วงที่เป็น อ่าช่วงที่น้ำมานะครับผมตรงนี้มันจะ ไหลเต็มหมดเลยนะครับผมนี่จะไม่ได้เป็นแก่งหินแบบนี้นะครับก็คือตรงนี้น้ำจะไหลทั่วหมดเลยนะครับผม นี่ ก็เคยมี พี่ๆ เอฟ ซี ถามมาว่าต้นน้ำเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ คือต้นน้ำเนี่ยมันจะ มาจากบนเขานะผม บนเขามันจะซึมผ่านชั้นหินนะครับ เห็นไหมฮะ นี่มันจะซึมผ่านชั้นหินลงมาเนาะ นี่ก็คือเป็นน้ำที่ มันอยู่ในดินนะครับ อยู่ในดินแล้วก็มันก็ไหลผ่านชั้นหินแล้วก็มารวมกันตรงธารน้ำตรงนี้นะผม นี่ ตอนนี้น้ำยังไม่เยอะนะครับ โน่นครับผม มันจะเป็นเหมือนบ่อน้ำครับ เป็นบ่อน้ำที่ มีน้ำผุดขึ้นมาเนาะแต่จริงๆคือมันเป็น เป็นรูน้ำใต้ดินนะผม นี่พอ ในชั้นดินมีน้ำเนี่ย น้ำจากบนเขาครับ มันก็จะไหลลงมาเนาะ ครับผม อันนี้น้ำใสและเย็นมากนะครับ โอ้โห นี่ตะไคร่น้ำเองต้องระวังผม ขนาดว่าผมใส่รองเท้าสตั๊ดดอยที่มัน เกาะพื้นดีๆยังลื่นครับ นี่ น้ำกำลังพอเล่นนะครับ แบบนี้แต่ว่า ถ้าเล่นนี่กลัวจะเป็นไข้นะเพราะว่าอากาศมันก็ร้อนครับผม มาเจอน้ำเย็นๆนี่ ป่วยได้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดเผาะนะผม แต่ว่าช่วงนี้ก็ น่าจะหายากแล้ว เพราะว่าพวกไผ่เพกเนี่ยครับ มันขึ้นสูงแล้ว นะครับ ดูสภาพเมฆวันนี้เนาะก็ เมฆเยอะเช่นเคยครับ ตามแบบของช่วงฤดูฝนเนาะ เมฆเยอะแต่ว่าไม่ตกนะครับ อากาศร้อนอบอ้าวเนาะ ธารน้ำแห่งนี้ก็จะไหลลงไปสู่อ่างเก็บน้ำนะครับ จะมีอ่างเก็บน้ำข้างล่างเนาะก็ มันจะไหลไปตรง ตรงที่ผมหาหน่อไม้ครับ ตรงที่ผมเก็บหน่อไม้เนาะ ก็จะเป็นสายเดียวกันนะครับ ที่นี่สามารถที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ครับผม ถ้าเกิดว่า คนที่ไม่ซีเรียสในเรื่องของทางขรุขระเนาะ แต่บางคนนี่เขาจะจอดไว้ด้านนอกนะครับ จอดไว้แล้วก็เดินเข้ามาผม เพราะว่าเส้นทางมันเป็นเป็นทางหินครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ นี่ก็เลาะมาตามขอบนะผม นี่ โอ้ผมไปเดินเล่นแช่น้ำดีกว่า <laughs> ดับร้อนนะผม โอ้น้ำเย็นมากครับผม นี่น่านอนแช่มากนะครับ นี่บรรยากาศน่ามาตั้งแคมป์มากครับ ที่นี่ก็ไม่ได้ไกลจากกระท่อมของคุณลันนี่เท่าไหร่เนาะก็ประมาณ กิโลกว่าๆนะผมกิโลกว่าๆถึงสองกิโลเนาะ นี่แต่ว่า ช่วงนี้ทีมงานน่าจะไม่มีใครอยากมาแคมป์นะครับผม <laughs> เพราะว่าผมก็ชวนหลายครั้งนะครับผม คือช่วงนี้เนี่ยผมชวนทีมงานมาแคมป์ก็ หลายครั้งนะครับแต่ว่าทีมงานเนี่ยไม่มีใครว่างมาด้วยเลยคือบางทีเขาว่างแต่เขาก็ไม่มานะครับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ วันนี้ดีครับท้องฟ้ามันมีแดดเนาะบางวันมันจะครึ้มนะผม พอมีแดดก็ตรงนี้ก็ ครับบรรยากาศผมนี่เป็นแก่งแก่งหินเนาะมีธารน้ำไหลครับแล้วก็มีแสงแดดมีต้นไม้ บรรยากาศดีมากครับแบบนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเป็นการมาเก็บผักนะผมช่วงเที่ยงๆเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับนะผมก็ ยังไม่มั่นใจเนาะว่าจะกลับบ้านเลยหรือว่าไปอีกภูเขาที่หนึ่งเพื่อที่จะไปดูเห็ดนะผมก็ เห็ดช่วงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันออกหรือเปล่าเนาะก็ต้องไป ค้นหาเองแล้วก็ไปติดตามทุกวันเนาะบ้านผมเรียกว่าไปไปจอบนะผม ก็ต้อง พยายามหมั่นไปดูนะผมเพราะว่าเห็ดในบางทีเนี่ยมันออกก็ บางทีคนก็ไม่รู้นะครับอย่างครั้งก่อนเนี่ย ประมาณสองสามวันก่อนเนาะเห็ดออกนะครับแต่ว่าไม่มีคนรู้เนาะก็ปรากฏว่าพอขึ้นไปดูเนี่ยเห็ดมันบานหมดแล้วนะครับผม ก็ อันนี้ก็เป็นธารน้ำตกอีกที่หนึ่งเนาะที่ ผมพามาดูวันนี้นะครับจริงๆเนี่ยผมพามาดูก็หลายครั้งแล้วแหละนะผมก็ จุดกำเนิดของน้ำก็อย่างที่ผมบอกฮะมันมันจะไม่ได้เป็นต้นน้ำจากลำธารที่ไหลลงมาจากบนเขาเลยเนาะ มันเป็นน้ำที่มันผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะครับก็เป็น เป็นรูของน้ำที่มันอยู่ใต้ดินนะผมมันซึมออกมาเนาะก็จะไหลเป็นเป็นลำธารแบบนี้เลยนะผมจริงๆในช่วงที่เป็นหน้าฝนแบบ เต็มที่เลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยน้ำมันจะไหลแรงกว่านี้อีกนะครับอันนี้คือมันถือว่าไหลเบาละ โอเค เดี๋ยวจากนี้ก็ขอเดินทางกลับครับผมวันนี้ก็ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าระบบเสียงนี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมใช้เป็นระบบไมค์ไวเลสนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็ต้องขออภัยนะผม โอเคก็ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พี่นะครับสวัสดีครับ